สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Pairat Channel TV นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูพริก นะครับ มีพริกสวนกับพริกแดงจินดาที่เราปลูกไว้นะครับ มาดูกันครับว่าตอนนี้เนี่ย ผลผลิตเราไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ ตามมาดูกันเลยครับเพื่อนๆ ครับก็สำหรับส่วนนี้นะครับเป็นพริกแดงจินดาที่เราปลูกเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่3นะครับ นะต้นก็เริ่มโตแล้วนะฮะหลังจากที่เรานำจากถุงดำนะครับ นะ ที่เราเพาะชำไว้มาลงดินนะครับ ก็เริ่มงามแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดารุ่นที่2ที่เราเอามาปลูกไว้นะครับ ก็ ต้นเริ่มโตนะครับ แล้วก็มีดอกแล้วนะฮะ นะงามมากนะครับ ดินดีปุ๋ยดีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรามาปลูกไว้นะครับ ก็ เริ่มออกเม็ดนะฮะดกมากเลยนะครับ นะออกเม็ดแล้วนะครับ เริ่มจะเก็บไปกินได้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกสวนนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นะ ออกมานะครับ เม็ดดกมากเลยนะครับ นะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิต ไปตำน้ำพริก กินได้แล้วนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดารุ่นแรกนะที่เรามาปลูกไว้นะฮะต้นใหญ่มาก นะครับ แล้วก็เม็ดดกมากเลยนะครับ นะดูได้เลยนะครับเพื่อนๆงามมากดกมากเลยจริงๆ หายเหนื่อยเลยนะครับ ก็ เอาสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับมุมดีๆ ฮะในการ ปลูกพริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวน นะครับ ดกมากนะครับ ก็สำหรับ Pairat Channel TV นะก็นำสิ่งดีๆมาฝากกับเพื่อนๆนะครับ อาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ